อันนี้ที่บ้านหนังสือตรงนี้
เดี๋ยวแม่พาเขาไปอยู่ แม่ยังว่าสิพาไปซื้ออีหยังแหน่มื้อนี้
โทรศัพท์บ่
อันมื้อนี้น้องธิดาลาวมาวัดเด้อ สิพากลับบ้านแล้วค่ะบัดนี้
อยากนอน
อยากนอนพะนะโอ้ย
วัดมันเย็น
วัดเย็นว่าซั่นได้อยากนอน เออยังนอนมีฮอดบ้านยังไปนอนอยู่เฮียนเฮาก็เย็นคือกันล่ะลูก
เย็นพัดลม
เออก็เย็นพัดลมแล้วเนาะ
แต่นี่มัน
เฮ็ดจังไดได้แล้วอันนี้มันลมเย็นเนาะ เย็นสบายเลยเสียๆเลยล่ะนี่
ชื่น ไม่มีสมรพิษ
ไม่ <laughs> พี่ไอ้เว้าไม่กระดับบ่มีหยัง
สมรพิษ
ไม่มีมลพิษ สมรพิษมาแต่ไสเว้าไปทั่วแท้ลูกหล่ะ เอิ้นบ่คือกันเนาะ
ไม่ใช่ก็หนูเห็นเขาพูดในโทรศัพท์คนไทยเขาพูดสมรพิษ
โอ้ยเขาบ่ได้ว่าจั่งซั้นดอก เขาสิไปว่าจั่งซั้นจั่งใดดอกเฮียแม่เอ้ย ธิดา สะออนบ่ได้เห็นบักฮุ่งหลายๆนี่
เอาหาขอจังหน่อยเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ว่าจักหน่วยแล้วหลวงปู่บ่ได้แพงเด้ลูกหลวงปู่อนุญาตแล้วล่ะอยากได้เพิ่นก็บ่แพงเด้ แม่นหลวงปู่ปลูกเป็นท่านค่ะ ผู้ใดอยากได้อยากกินหลวงปู่ให้อนุญาตเลยว่าแต่บอกเพิ่นแล้วเพิ่นให้โลด
แต่บ่เป็นหยังนี่งานเขามีอะไร
เฮียนเฮาก็มีผิดแต่ว่ามันหยาบ
เอาแม่จังหน่อยหนึง
อืม
แต่ตำบ่เป็นเด้
ให้ผู้ใดตับ
ไอ้พี่ไอ้
พี่ไอ้ตำแซ่บแม่นบ่
แม่ค่ะ
ธิดาก็คือว่าสิตำบักหุ่งสู่ยายกินอยู่ซั่น คือว่าอยู่บ้านเจ้าของก็ตำเป็นตำกินอยู่บ่เซาบ่แม่นบ่
แม่นุ่นอยากกินฝีมือหนูดิ
เอ้ยก็อยากกินอยู่แหละ
หนูให้กิน
ก็หนูเป็นคนพูดเองว่าหนูจะตำบักหุ่งสู่ยายกินไหมเนาะ
ตำแซ่บนะ
อืม ก็อยากลองอยู่แหล้ว
ชื่อบอกให้
แม่นบ่
ไอ้ต้มแซ่บเอาไปยา
แม่นบ่
แม่ค่ะ
ตำแซ่บก็ดีบ่
ตำแซ่บ
อันนี้คือน้ำซีเด้อค่ะ น้ำซีไหลมาออกอยู่ในวัด
ตำหมักหุ่งอะตำหมักหุ่ง หนูอยากลงไปเล่นน้ำชีเลย
อุ้ยน้ำลึกลูกน้ำเยอะลงไม่ได้
กี่เมตรอ่ะ
อุ้ยบ่ว่าจะกี่เม็ดแล้วบ่รู้จักแล้วว่าสิมจักเม็ด มันเลิกได้ลูกล่ะ
เดี๋ยวหนูไปถาม AI ก็ได้ ถาม
ถาม AI บนรถเจ้า
ของท่านสมัยเนาะ
ของท่านสมัย AI มันสิมายังในปานใดมันบ่ได้เคยมายังเด้
มันหูทุกอย่าง อะไรนะ
มันสิไปหูทุกอย่างได้ยังได้กระดอ
อะไรนะยาย
น้ำชี
หวัดดีสิริน้ำซีลึกกี่เมตร
น้ำชีตรงไหนบอกมันด้วยสิ
ตรงหาสารคาม
น้ำชีทา
ขอโทษ
ท่าบ้านบางยาวว่าซั่น
ขอโทษด้วยฉันไม่เข้าใจ
นั่นแล้ว
สวัสดีค่ะ อาชิมือมีมือคนหนึ่งนะคะ
เฮ้ย
ก็สิเหี่ยวเหี่ยวๆแน่
เอาผู้เฒ่าเนาะโอ้ยเดี๋ยว แต่สั่งเนาะ
ไป วอนพี่มีรักเดียว ใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันหญิงงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือ ผู้ชายใจซื่อ มีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อใครๆเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม แต่แท้ใช่รักเทียมเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมวางหลอกลวงกัน สวัสดีค่ะ หัวใจนั้นผู้ใดทำฝันเขาสื่อยาใจ คันแม่นขายก็ขายน้องขายห้องเขาใด รับซื้อไว้ถึงแม่นมันแพง ใครจะแกล้งว่ามาเลยอาย ขายทั้งรักขายทั้งรูปหล่อสิขอซื้อไว้ไปซ่อนก่อนคู่ กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่เขาเป็นเพียง ทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำและกำหลายครั้งหลายเราหากเขาท้อผู้ท้อฟ้าหนักหนาแม่นางหินถึงยังกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งชั่วโมงละเหมือนคนเกยตาย ขอวอนพี่ชายฮักเดียวเด้อ ขอบคุณค่ะ ปานหิวเข่า หิวเข่าเลย
พอหยัง ไปกินปลาแดกบ่
กินไปเด็ก
กินอันนี้ไปก่อน
เดี๋ยวกินอันนี้ไปก่อน
บาวนี่มันหลับ
ไปนั่นให้หนูได้นั่นก็ได้
ยายมูหลับแล้วยายมู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายโม่ตื่นแม่
<laughs>
เดี๋ยวแต่ยายมี่แหละเนาะปากจ่อยๆอยู่
ยายมี
ตื่นแม่ยายโม่
นี่นะคะบรรยากาศ เมลอนไม่ใช่แล้วเมลอน
ค้างไว้อะเมื่อเฮือนกว่า หิวเข่าเด้เนาะ
โอ้ยกินเต้ามาจนนี่มันปากปลาแดก
ทำไมสวยจังอันนี้
คนสวยเหรอคะ
แต่ว่ามันกินข้าวบ่หลายดอกลูกน้ำนี่มันกิน
นี่ข้อมือ
โอ้
หน่อย
ย
กินได้ทีละหน่อย
<laughs>
หมอลำบอยยังให้ค่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะฝากแน่นี่ผู้ใดอยากสนับสนุนยายอรุณกับพ่อปู่น้องพึ่งอ่ะ
ข้าผู้ใดอยากสนุนยายอรุณ
สนับสนุน
สนับสนุนยายอรุณพ่อได้เลี้ยงหลานหลานขอซื้อแต่ขนมหลาย
หาซื้อได้ที่ไหนคะ
ได้ที่เพจน้องธิดาลาวแล้วก็เพจยายอรุณแล้วก็เพจพ่อภูเลยค่ะ แล้วก็
เพจพี่ไอ
เพจพี่ไอนะคะ
เออบ่เป็นหยัง
นะคะสั่งซื้อได้นะคะ
ผู้ใดอยาก
ปลาร้าบอง
สูตรยายอรุณค่ะ